นะครับดูที่ว่าเรือดีเรือดังจากสปปลาวด้วยกันทั้งคู่แต่ว่าฝีพายนี่ดูกันเอาเองครับว่าใครพายลำไหน
ไม่แน่นะครับเรือไทย
ออก มาแล้วจ้า
มาแล้ว
เอาละเว้ยกรรมการไม่รอฉายสัญญาณยิงปืนขึ้นฟ้าโดนตูดที่มาปล่อยออกมาแล้วเขาบอกว่าเที่ยวรอบรองชนะเลิศรอบรองชนะเลิศเรือไทยลาวไทยลาวล่องน้ำแดงไอ้หนุ่มน้ำมนคนลูกงามในน้ำของเจ้าพ่อคำเหมยคำแดงคำเหมยคำแดงคำเหมยคำแดงบ้านกล้วยอุดมบ้านกล้วยอุดมบริคำใส่ใส่กับเรือดีน้ำของเรือแพเมืองฟ้าล่องน้ำน้ำมันเปิดผายแรงไล่กี้ขยี้ตีแรงน้ำกระจุยกระจายกระเด็นกระดอนเข้าหูเข้าตาลืมเป็นลืมตายปรากฏประกายปลาสวายเทโพชันโดปลาช่อนโลมากุ้งหอยปูปลาน้ำเต้ากุ้งไก่หลีกทางไปเลยจ้า
เอาละเว้ยในเมื่อตอนนี้เจ้าพ่อคำแดงต่อไปหนึ่งน้ำหนักเพราะว่าไม่ใบหักหนึ่งคนตอนนี้เจ้าพ่อคำแดงเริ่มตีแหงแสงกี้ขึ้นมาส่วนอีกลำหนึ่งในน้ำของสาวงามจากสวรรณเขตในน้ำของเงินแพ้เมืองฟ้าน้ำเพชรเจริญทรัพย์ลอยหน้าลอยตาเคาะใส่เคาะใส่พยายามตีแหงแสงหนีจะว่าสีนี้รอดหรือบ่รอด
อ้าวเราไว้รอดไปรอดไปลูกกระดานที่หมาแดงหมาแดงเสื้อกันกับเจ้าพ่อคำแดงเจ้าพ่อคำแดงร่องน้ำแดงฟ้าปกหัวสีแดงตัวเรือสีแดงเสื้อก็แดงกางเกงในก็แดงขณะนี้อยู่ร่องน้ำแดงอยู่ร่องน้ำแดงเริ่มแซงขึ้นมาเริ่มแซงมาเข้าสู่ตัวนั้นเข้าสู่ร้อยเมตรสุดท้ายแล้วคำแดงยังดีกว่าแดงด้วยถึงปานกลางแล้วจ้า
เอาละเว้ยดูว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นต่างคนต่างนี้ต่างคนต่างมีกี่มาด้วยจะบอกเลยจะบอกเลยต่างคนต่างนี้ต่างคนต่างนี้เมืองฟ้าคำแดง
เมืองฟ้า
คำแดง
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 เมืองฟ้า
เข้าเส้นชัย
โอ้ย
เกิดเกิดยังขึ้นพี่น้องเกิดยังขึ้น
รอสักครู่ครับ คู่นี้สนุกขอเสียงปรบมือให้กับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายตั้นวุฒิไกรช่างเล็กเลยครับ
เอาเอาจังซี่เอ เอาจังซี่ถ้าหากลองนี้เจ้าพอคำแดงชนะคนที่เสียใจที่สุดจะเป็นคนไม่พายหักคนเดียวเลยเจ้าเพราะว่า มันโอ้มัน คำแดงจะแซงคำแดงจะแซงคำแดงเข้าเส้นชัย
เรียบร้อย
ครับรอผลการตัดสินอย่างเป็นทางการ นะครับระหว่างเรือเจ้าพ่อคำแดง นะครับพายกับเรือดีในนามเต็งจ้าเต็งจ๋าเฮือนแพเมืองฟ้ากรรมการผู้ทรงเกียรติพี่รอชา หยิบปากกาด้ามละล้านแปด
ขีดพื้นให้
ลงน้ำแดงเจ้าพ่อ
คำ
คำแดงเป็นเรือชนะครับเจ้าพ่อคำแดงทำเอาไฟไหม้ครับเที่ยวนี้
โอ้โห